สวัสดีครับวันนี้พวกผมจะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับการฝึกงานว่าได้ประโยชน์แล้วก็สาระอะไรบ้างครับ โดยพวกผมนะครับได้ฝึกงานที่การประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่กองเทคโนโลยีสารสนเทศระบบจำหน่ายสำนักควบคุมและสูญเสียครับ สวัสดีครับผมศุภโชคประสงค์ชัยครับ
ครับผมนายนพธิชูทองเจริญผลครับมาจากวิศวกรรมสำรวจจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับโดยระยะการฝึกงานครับเริ่มตั้งแต่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ถึง 19 กรกฎาคม 2567 ครับเป็นเวลา 10 สัปดาห์ครับ
โดยวิศวกรผู้ดูแลนะครับก็คือดรธุวชิตแชล่มเขตนะครับตำแหน่งนักวิชาการภูมิสารสนเทศ5ครับ โดยหน้าที่หลักของกองนี้นะครับก็คือทำหน้าที่หลักในการบริหารจัดการและควบคุมระบบจำหน่ายให้มีประสิทธิภาพในการลดการสูญเสียน้ำประปาในเชิงกายภาพแล้วก็พาณิชย์ครับ ซึ่งโปรเจกต์หลักที่เราได้รับมอบหมายนะครับก็คือการทำ web map ที่สามารถระบุตำแหน่งมาตรวัดน้ำที่มีแนวโน้มผิดปกติครับโดยใช้ความรู้ร่วมกับ Machine Learning โดยมี2ฟังก์ชันหลักนะครับฟังก์ชันในการนำจุดมาพลอตใน map นะครับโดยแต่ละจุดเนี่ยสามารถบ่งบอกข้อมูลของผู้ใช้น้ำได้ครับโดยข้อมูลที่2ก็คือการที่เราสามารถส่ง ข้อมูลของมาตรวัดน้ำที่มีแนวโน้มผิดปกติที่เราสงสัยนะครับกลับไปที่ Machine Learning แล้วก็ให้ Machine Learning พิสูจน์นะครับว่ามาตรวัดน้ำนั้นมีความผิดปกติจริงหรือเปล่าครับ โดยก่อนที่เราจะทำโปรเจกต์ได้นะครับเราต้องทำการศึกษานะครับเกี่ยวกับภาษาต่างๆที่ใช้นะครับก็คือสัปดาห์แรก1ถึง3นะครับจะทำเกี่ยวกับ HTML กับ CSS ซึ่งเป็นโครงเว็บครับสัปดาห์ที่4เราทำในส่วนของ JavaScript ครับ สัปดาห์ที่5ทำในส่วนของ PHP ครับ โดยสัปดาห์ที่6นะครับจะทำส่วนของ Refresh กับลองดูครับซึ่งส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนการนำ map เข้ามาในเว็บครับหรือว่าการเป็น web map ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับภาควิชาครับ แล้วก็ในส่วนของ Machine Learning จะมีเพื่อนธรรมศาสตร์อีกคนเป็นคนทำครับ โดย ส่วนแรกนะครับที่เราได้ทำการศึกษานะครับก็คือ HTML กับ CSS นะครับซึ่งเป็นภาษาเกี่ยวกับโครงเว็บครับ อันนี้คือตัวอย่างของโค้ดนะครับของ HTML กับ CSS ครับ โดยเราสามารถทุ่นเวลานะครับในการใช้ Bootstrap ได้ครับ ซึ่งเป็น framework ในการใช้ทุ่นเวลาครับ อันนี้คือตัวอย่างหน้าเว็บนะครับที่ผมกับเพื่อนเป็นคนทำครับ ต่อไปนะครับก็คือภาษากับ JavaScript ครับจะเป็นภาษาที่ใช้ในการ interactive web นะครับเช่นการ on load on click หรือการ refresh ครับ อันนี้คือตัวอย่างโค้ดนะครับโดย JavaScript นะครับจะเชื่อมกับ HTML ในแท็กของ script ครับ อันนี้ตัวอย่างการทำโปรเจกต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์แล้วก็ฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสครับเป็นการทดสอบความเข้าใจในส่วนของ JavaScript ครับ โดยหลังจากที่เราทำการศึกษานะครับในส่วนของ HTML CSS JavaScript นะครับเราจะศึกษาต่อในส่วนของ PHP เพื่อไปดึง AI for Thai นะครับคือหรือว่า Backend นะครับเพื่อทำ mini project ครับ โดยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเว็บเว็บเว็บหนึ่งนะครับจะมีส่วนของ front end แล้วก็ back end ครับซึ่งใน mini project เนี่ยหลักๆคือจุดประสงค์คือทำเว็บที่สามารถตอบกลับข้อมูลเราได้ครับ รับส่งข้อมูลได้โดย front end นะครับจะประกอบด้วย HTML CSS JavaScript ครับ โดยเราจะไปเชื่อมกับ PHP นะครับในการดึง API ของ back end ครับซึ่งใน mini project นี้ก็คือ AI for Thai ครับ อันนี้คือตัวอย่างของ HTML กับ JavaScript นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ PHP ในการไปดึงAPI ของ Backend นะครับ หรือว่า AI for Thai ในโปรเจกต์นี้ครับ อันนี้คือตัวอย่างหน้าเว็บเสร็จสมบูรณ์ของผมกับเพื่อนนะครับเพราะผมจะทำในส่วนของ Cyberbullying ครับ ก็คือสามารถระบุได้ว่าการข้อความนี้เป็นการบูลลี่ประเภทไหนครับ ส่วนของเพื่อนจะทำระบุเกี่ยวกับคำคล้ายครับ
โอเคครับ ต่อมาในส่วนของ Leaflet แล้วก็ลองดูนะครับ เนื่องจากเราจะทำแผนที่นะครับบนเว็บไซต์นะครับ เราก็ต้องใช้ในส่วนของ Leaflet ซึ่งเป็นlibrary ของ JavaScript นะครับในการแสดงแผนที่บนเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ลองดูเนี่ยก็เช่นเดียวกันจะเป็น API นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของ Leaflet นะครับ ก็อย่างเช่นการปักหมุดหรือว่าการ pop up ว่าสถานที่นี้เป็นมีรายละเอียดยังไง อันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของลองดูเนี่ยจะเป็นการดึง API จากส่วนของลองดู Map เนี่ยมาใช้ได้เลย ส่วนโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์เลยนะครับ ก็อย่างที่ไบร์ทได้บอกเลยนะครับ ก็คือเพื่อแสดงพิกัดมิเตอร์นะครับบนเว็บ map นะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลเนี่ยมิเตอร์ที่ในรูปแบบของ text อยู่ใน format ของ GeoJSON นะครับ ให้กับฝั่งของ Backend แล้วก็คืนว่ามิเตอร์ตัวนั้นนะมีการใช้งานน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรกลับมาบนหน้าเว็บนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับในการทำเว็บ map แอปพลิเคชันนะครับ โดยผมแล้วก็เพื่อนนะครับได้ทำในส่วนของ Front End นะครับ ก็คือ HTML CSS JavaScript นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนที่ก็คือ Leaflet นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำนะครับก็คือ PHP นะครับในการไปดึง API จากในส่วนของ Backend นะครับ ซึ่งจะเป็นของเพื่อนก็คือดึง Python Anywhere นะครับที่มีการผ่าน Machine Learning ในการคำนวณมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บคร่าวๆนะครับที่ได้ทำในโปรเจกต์นี้ โดยในหน้าเว็บนะครับก็จะมีในส่วนของในแต่ละมิเตอร์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของผู้ใช้น้ำแล้วก็มีกราฟในการแสดงการใช้น้ำย้อนหลัง 12 เดือนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับก็คือในส่วนของมิเตอร์น้ำที่เราสงสัยนะครับ เราก็จะมีช่องไว้ส่งข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของ text แล้วเพื่อไป test ว่าข้อเครื่องนี้มีแนวโน้มการใช้น้ำเนี่ยเป็นอย่างไรผิดปกติหรือเปล่า มันก็จะโชว์ในหน้าผลลัพธ์นะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ไปดึง API จากฝั่งของฝั่งหลังบ้านที่ผ่าน Machine Learning มาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ดูเว็บจริงด้วยครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บโปรเจกต์หลักของเรานะครับ ก็คือการแสดงมิเตอร์น้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มที่ฟังก์ชันแรกเลยก็คือการที่เราเนี่ยดึง API ในการแสดงมิเตอร์น้ำบน map นะครับ โดยมิเตอร์น้ำเนี่ยสามารถกดคลิกเพื่อดูรายละเอียดของผู้ใช้น้ำได้นะครับ โดยแสดงเป็น modal อย่างนี้เลย รหัสก็จะมีประกอบไปด้วยรหัสผู้ใช้น้ำสาขาเขตพื้นที่อายุมาก การใช้น้ำในเดือนปัจจุบัน แล้วก็ที่สำคัญเลยครับก็คือแนวโน้มการใช้น้ำนะครับ ว่ามีแนวโน้มเนี่ยการใช้น้ำที่ผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็จะมีในส่วนของกราฟในการแสดงการใช้น้ำย้อนหลัง 12 เดือนนะครับ โดยก็จะทำใช้ในส่วนของ ตัวของ Apex Chart นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ meter test นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะส่งข้อมูลของมิเตอร์นะครับ ที่เราสงสัยว่ามีการใช้น้ำเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าไปให้ โอเค ก็จะส่งใน format ของ GeoJSON นะครับ แล้วก็แต่เป็นอยู่ในของรูปแบบ text นะครับ แล้วก็กด test เลย โดยข้อมูลนะครับก็จะแสดงบนหน้าเว็บว่า มีการใช้น้ำเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ก็จะดึงมา อย่างเช่นเครื่องแรกนะครับ ก็จะมีแนวโน้มผิดปกติ แล้วเครื่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแนวโน้มปกติ อันนี้จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งไปในข้อมูลของ text นะครับ แต่เราจะส่งไปข้อมูลของ GeoJSON อาจจะเป็นการอัพไฟล์ขึ้นไปเลย โอเคครับ แล้วก็อย่างต่อมาครับ อย่างที่เห็นในตอนแรกเลยอาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นการ ซูมไปที่ตัวของตัวมิเตอร์เท่านั้นนะครับ หรือว่าก็จะเป็นในส่วนของบาร์เพื่อแสดงขอบเขตที่เราสนใจอันนี้ก็จะเป็นของจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ base map ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้เลยก็จะใช้ในส่วนของที่มันเป็น Open Source ของ Leaflet นะครับ โอเค แล้วก็จะมีแบบฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบสามารถกดข้างๆ แถบแล้วก็จะแสดงข้อมูลการใช้น้ำของ มิเตอร์ที่เรากดเข้าไป แล้วก็จะมีฟิลเตอร์แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยก็จะเป็น modal ขึ้นมา ให้แบบแสดงรายละเอียดของ โปรเจกต์นี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับจากโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดในอนาคตได้ เพราะว่าในส่วนของการ coding front end แล้วก็ back end เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็ได้การพัฒนาทักษะในการเขียน web map ซึ่งเกี่ยวกับสาขาเราแล้วก็ฝึกกระบวนการคิดได้มากๆเลยครับ ในส่วนของความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยให้เวลาในการฝึกเขียนโปรแกรมมากขึ้น แล้วก็ลองผิดลองถูกเองเนี่ยร่วมกับมี ที่ปรึกษาที่แบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็เก่งไวมากขึ้นครับ ของคุณไบร์ทเลยครับ
ครับก็คือเว็บ map สามารถทำให้เรามองเห็นเป็นภาพรวมได้ง่ายนะครับแล้วก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับภาควิชาสำรวจด้วยครับ
ต่อมานะครับก็คือในส่วนของบรรยากาศที่เราได้ออก field ของจริงนะครับ ในการที่เราแบบทำ Machine Learning ในออฟฟิศแล้วนะครับเราก็ต้องออกไปทดสอบว่าโมเดลที่เราทดสอบเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า โดยเราเนี่ยจะไปที่ การประปาสาขาปทุมธานีแล้วก็การประปาสาขารังสิตในงาน Meter Day นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมเลยครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
นะครับ